จ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า มาเด้อจ้า เป็นพ่อใหญ่ไก่น้อยลอยลม Channel จ้า มากินซอยจุน้ำกันพี่น้อง ไปเนื้อมันจะเป็นก้อนที่ตะตอนงามๆปุ่นนะ มาพี่น้อง ปุ่นนะ ตับหวานจ้าพี่น้อง ตับหวาน มามา สามสิบกีบพันตับพี่น้อง มากินน้ำกัน มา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 แซ่บๆนัวๆน้ำกันพี่น้องบัดนี้ จุเจียว เจียวพี่อ่ะ อืม ขมขมดีขมดีค่ะ พี่น้องมา แซ่บขมพี่น้องขมอำลำพอดีเลย สี่ขวดรวด สามสิบกีบ พันลงไป ตักเจียวใส่ยังไงพี่น้อง ปุ่มเลยบัดที่นี่ จักสิเขาปากลมบ่บุคำไงไร อืม อืม แซ่บพี่น้องมากมากมาก แซ่บแซ่บ เขียวบ่ดีบ่ได้พี่น้อง มามาจ้ะ ผมอำลำ เคยขายพร้อมเด้อพี่น้อง ใครอยากก็มาสั่ง จ้ะ เอาบ่กินน้ำบ่ เนื้อข้างงามแซ่บๆค่อยๆจ้ะ